สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับ Tonwut นะครับจะพาไปหาสินค้ากับร้านค้าใกล้บ้านนะครับ มาลงขายที่ lazada และ Shopee นะครับ โดยที่ร้านค้าใกล้บ้าน ยังไม่มีเว็บไซต์ แล้วก็ยังไม่ได้นำสินค้ามาลงใน ออนไลน์นะครับ สำหรับร้านค้าใกล้บ้านก็เป็นร้านค้าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่ยังไม่มีการนำสินค้าลงในออนไลน์เลยไม่ว่าจะเป็น lazada Shopee นะวันนี้ผมจะมา ขออนุญาตนะครับ ผู้จัดการนะครับ ว่านำสินค้ามาลงในออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับ เราจะทำการตลาดแทนร้านค้าเลยนะครับ เพื่อนำสินค้าทั้งหมดในร้านมาลงในออนไลน์ครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าใกล้บ้านผมนะครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ KC Home Mart นะครับ ทางเราก็จะมาขออนุญาตนะครับ เจ้าของร้านหรือผู้จัดการนะครับ แล้วทำการถ่ายภาพตกแต่งภาพใหม่นำมาลงที่ lazada Shopee นะครับ เป็นการโปรโมทสินค้าช่วยกับร้านค้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขออนุญาตทางร้านนะครับ เพื่อขอถ่ายภาพและนำสินค้ามาลง ที่ lazada Shopee นะครับ นี่ก็เป็นหมวด ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสายไฟมีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่ร้านค้าเพิ่งลงใหม่นะครับ เต็มเชลฟ์เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณในร้านนะครับ ร้านวัสดุที่เราจะทำการ dropship นะครับ สินค้าเข้ามาใน ออนไลน์นะครับ กว้างใหญ่นะครับ สินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็จะนำสินค้าเหล่านี้แหละครับ ลงไปในระบบนะครับ ไปตกแต่งภาพให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายภาพที่สวยครับ แล้วก็นำไปลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดเกษตรและสวนครับ เป็นตาข่ายกรองแสงผ้าสแลนต่างๆนะครับ เชลฟ์นี้ก็จะเป็นหมวดเครื่องมือช่างนะครับ ดูครับ หมวดเครื่องมือช่างก็เป็นหมวดขายดีอีกหมวดหนึ่งเลยนะครับ ใน lazada และ Shopee นะครับ ผมลงสินค้าไว้ก็เรียกได้ว่ามีออเดอร์มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ หมวดนี้นะครับ หมวดเครื่องมือช่างเพราะว่าสินค้าราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่เกิน 500 ถึง 1,000 บาทจะออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการ ถ่ายภาพตกแต่งภาพใหม่ครับ แล้วก็มาลงขายนะครับ
หลังจากที่เราไป ขออนุญาตนะครับนำสินค้ามาลงที่ lazada และ Shopee กับเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าร้านค้าใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ได้ทำการถ่ายภาพสินค้า ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมต้องการลงใน Lazada Shopee นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการตกแต่งภาพนะครับที่เราได้มาจากร้านค้านะครับ หรือว่าเราได้ทำการถ่ายมาแล้วนะครับ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนำมาลงขายนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามา เว็บนี้ก่อนเลยนะครับ remove.bg นะครับ เว็บนี้ใช้สำหรับตัดฉากหลังนะครับ เราต้องนำภาพสินค้าของเรามาตัดฉากหลังออกก่อนนะครับ
ก็เข้ามาที่ remove.bg ได้เลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับ Upload Image ได้เลยนะครับ เลือกรูปภาพนะครับที่เราต้องการนำมาตัดฉากหลังและเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ผมจะเลือกรูปนี้นะครับ ฝักบัวครับ รอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการตัดฉากหลังของภาพออกไปนะครับ ระบบได้ทำการตัดฉากหลังของภาพออกไปแล้วนะครับ อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เราสามารถ ลบส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ได้นะครับ เมนูนี้นะครับ edit ครับ ก็จะมีเนี่ยครับแปรงให้เราลบนะครับ เราสามารถลบได้นะครับ ลบส่วนที่ ยังหลงเหลืออยู่ในภาพนะครับ ที่ยังไม่สวยงามนะครับ ตรงนี้ background ก็เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังสวยๆได้เลยนะครับ ทาง Remove BG จะเปลี่ยนฉากหลังให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยครับ เพื่อนๆชอบ พื้นหลังสีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ผมชอบสีฟ้าครับ หลังจากเลือกพื้นหลังที่สวยงามแล้วเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างภาพดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด Image ครับ เราก็จะได้ภาพ เนี่ยครับ สำหรับไปทำการ ตกแต่งเพิ่มเติมใน Canva นะครับ ผมจะนำภาพนี้นะครับ ไปตกแต่งเพิ่มอีกใน Canva นะครับ ใส่กรอบเข้าไปใส่โลโก้ กระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าเข้าไปนะครับ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดพื้นหลังหรือว่าฉากหลังให้กับรูปสินค้าเราในเว็บ Remove BG แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำภาพสินค้า ที่เราทำการเปลี่ยนฉากหลังใน Remove BG เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นฝักบัวนะครับ มาใส่โลโก้ใส่กรอบให้สวยงามนะครับใน canva.com นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ canva.com เลยนะครับ canva.com นะครับ Canva แล้วเราก็มาที่เมนูนี้นะครับ Upload Media ครับ เลือกภาพฝักบัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราได้ทำการตัดฉากหลังไปนะครับ นี่ครับภาพนี้นะครับ อัปโหลดเข้ามาให้อยู่ใน Canva นะครับ หลังจากนั้น ตั้งชิ้นงานให้มีขนาด 800 คูณ 800 พิกเซลนะครับ แล้วเราก็ติ๊กที่ภาพสินค้าครับ ให้ภาพสินค้าเข้ามาอยู่ในชิ้นงานของเรานะครับ ขนาด 800 คูณ 800 พิกเซลนะครับ ครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ
ขนาดไม่พอดี เดี๋ยวผมจะปรับขนาดชิ้นงานใหม่นะครับ เล็กไปครับ เป็น 1,200 คูณ 1,200 ดีกว่าครับ กด Create New Design ครับ เมื่อกี้ชิ้นงานน่าจะเล็กไปครับ แล้วก็อัปโหลดฝักบัวเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อกี้ชิ้นงานเราเล็กมากครับ หลังจากอัปโหลดภาพฝักบัวเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ใส่โลโก้นะครับ ที่ผมได้ทำการเตรียมไว้ครับให้สวยงามนะครับ เพื่อให้ภาพสินค้าเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ จะเป็นโลโก้สำเร็จรูปนะครับที่ผมและทีมงานได้ทำการออกแบบไว้นะครับ จะทำให้สินค้าเราดูมีมิติและดูน่าคลิกเข้ามาสั่งซื้อยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งภาพคร่าวๆนะครับ ผมอาจจะแต่งไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้กับภาพสินค้าที่เพื่อนๆถ่ายมา กันเอานะครับ หลังจากตกแต่งภาพเสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น JPG นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ระบบจะทำการดาวน์โหลดภาพสินค้านะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนำภาพนี้นะครับ ไปใช้งานต่อไปนะครับ ในการลงสินค้าไม่ว่าจะเป็น Facebook Marketplace Lazada และ Shopee นะครับ
ผมเชื่อว่าทุกๆโอกาสอยู่รอบๆตัวเรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ และอยู่ที่ตัวเราด้วยครับว่าจริงจังที่จะทำมันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ความสำเร็จไม่เคยรอใครอยู่แล้วนะครับ ความสำเร็จอยู่ที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะครับ และเป็นการวิ่งระยะทางยาวนะครับ ใครทำมากกว่าคนอื่น ความสำเร็จก็จะมาหาเรานะครับ